อามจวบเส้นเข้าไป ใครมันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ทุกวัน มิวกี้เอง วันนี้เรามาออกกำลังกายกันค่ะ ที่สวนสาธารณะบางขุนนนท์บรรยากาศดีเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลย เงียบสงบและร่มรื่นมากๆ พยายาม control เรื่องอาหารการกินอยู่ค่ะ เพราะว่าล่าสุดมีคนทักว่ามิวกี้ท้อง แฟนก็ไม่มีมันจะท้องได้จังได เราแค่เป็นคงอ้วง happy กับการกินเยอะไปนิดนึง ไปค่ะไปออกกำลังกายกัน ที่นี่เขามีลานเต้นแอโรบิกด้วยนะคะ step การ dance ไวมากเต้นไม่ทัน และไปต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าร้านปิด ก็ต้องแผนสองสินะนี่เลยร้านประจำของเราค่ะ ชื่อร้าน Noodle Garden อยู่ในโลตัสจรัญนะคะ เมนูเด็ดของที่นี่ต้องเป็นเมนูเป็ดค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาหารเวียดนามด้วย บะหมี่เป็นบะหมี่ไข่ฝอย หรือว่าจะเป็นเมนูข้าวเขาก็มี และเด็ดที่สุดก็คือนี่เลยค่ะ เมนูคอเป็ด สูตรเด็ดของทางร้าน เมนูก๋วยจับยวนต้นตำรับ น้ำซุปเข้มข้นหอมกระเทียมเจียว เส้นเหนียวนุ่ม ถัดมาเป็นเมนูบะหมี่เป็ดย่าง มาแล้วพระเอกของเรา คอเป็ดที่เอาไปจี่กับกระทะหนังกรอบๆ มาพร้อมน้ำจิ้มสองแบบ น้ำจิ้มซอสหวาน เคลือบหนังเป็ดกรอบๆ ไม่รอช้าค่ะ เรามาลองชิมกันเลย เป่าๆก่อนนิดนึงร้อนแล้วก็อ้ำกรวบเข้าไป ร้านนี้มาซ้ำกันบ่อยมากทุกคน เอาเด็กกินไม่เป่าค่ะ ร้อนเลย มาถึงจับยวนของมิวกี้บ้าง คนอะไรจะกินก๋วยเตี๋ยวได้ทุกวัน แต่อันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว อ๋อที่จริงแล้วเป็นเด็กชอบกินเส้นค่ะ ร้านนี้เต็มสิบให้สิบคะแนนไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก่อนออกจากห้างก็ต้องมาหยอดตุ๊กตากันก่อนค่ะ มันเป็นธรรมเนียม เดี๋ยวเด็กน้อยจะนอนไม่หลับรอบที่แล้วคีบพลาดไปนิดนึง ขออีกทีได้ไหมคะ เอาจนได้ สถานีต่อมาที่นี่เลยค่ะ งานวัดเรามาดูเชิดสิงโตกันค่ะ มิวกี้ชอบดูอะไรแบบนี้มาก ถ้าตามหาตัวไม่เจอก็นี่แหละค่ะ อยู่แถวแถวงานงิ้วงานวัด หรือไม่ก็หน้าเวทีลิเกนี่แหละค่ะ โชว์วันนี้สนุกมากๆค่ะ ทุกคณะเล่นกันเต็มที่มากๆวันนี้ มีโชว์ต่อตัวตอนสุดท้ายด้วย โอ้โหหวาดเสียวตื่นเต้นเร้าใจมากๆเลยค่ะ